สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่องตามบีมมานะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันฝนตกนิดหน่อยนะครับผมตอนถ่ายตอนนี้นะครับก็มีฝนลงเม็ดนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามบีมมาครับผมหากชมคลิปและถูกใจชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็สามารถหาคลิปหาชมคลิปอื่นๆได้ในช่องตามบีมมามากมายหลาย อี พี หลายคลิปหลายเมนูเลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมเรื่องของวันนี้นะครับผมพามาทำไก่ต้มน้ำโค้กนะครับผมใครเคยกินบ้างครับผม ไก่ต้มน้ำโค้กนะครับ ไก่ต้มน้ำโค้กมาดูครับผม นี่ไหมไก่ต้มน้ำโค้กเตรียมข้องไว้ยังอ่ะ
เยี่ยมเลย
อืม ต้มต้มกี่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมตัวเดียวพอตัวใหญ่
ต้มตัวนะใช้น้ำโค้กกี่ขวดอ่ะ
น้ำโก้อันใส่ไอ้ผลต้มไก่เลยไม่รู้กี่ขวดเราใส่เลยก่อน
ครับ อ่ะก็เอามาประมาณสองขวดนะครับผมน้ำโคล่านะครับผม กับเมนูไก่ต้มน้ำโค้กนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปแนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับผมอันนี้ไก่หนึ่งตัวนะครับนี่เสิร์ฟมาเท่าไหร่ไหมตัวนี้
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาทประมาณกิโลอะไก่ตัวนี้
โลได้แหละ
ประมาณโลกว่าๆมั้งครับผมแล้วก็มีนะครับมีกระเทียมมีรากผักชีนะครับผมมีน้ำปลามีซีอิ๊วมีซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็มีน้ำโค้กนะครับผม
เดี๋ยวก็มีไอ้นั่นกันนี่
แล้วก็ในครกนะครับเป็น
พริกไทยดำ
พริกไทยนะครับผม อันนี้พริกไทยนี่แม่ตำกันได้อันนี้เดี๋ยวว่าตำแต่มันเลย
ตำแต่มันเลยนี่
ตำแค่พริกไทยเลยนะครับผม ถ้าใครมีพริกไทยป่นก็ใช้ได้เลยใช่ไหม
มันนะที่เก่าเก่าอะ
ถ้าใครมีพริกไทยป่นก็ใช้ได้เลยครับผมนึกว่าต้องตำตำกับไปนี่รากผักชีหรือว่ารากผักชีใส่ไปเลยทุบๆตึงใส่ไปเลย
ทุบแล้วใส่ไปเลยตุบตุบ
อืมเดี๋ยวรากผักชีกับกระเทียมทุบๆนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม
ตุบตุบใส่ไปเลยเดี๋ยวมันจะหอม
อืม เดี๋ยวมันก็หอมนะครับผม นี่นะครับทุบๆใส่ไปเลยนะครับผม
เนี่ยหม้อ
อืม
ใส่หม้อนี่
อืมใส่หม้อลูกใหญ่เลยนะครับ
อืม ใส่นี่
ใส่รากผักชีนะครับแล้วก็อ่า กระเทียมนะครับผม
แล้วก็พริกป่น
แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะครับผมอืมพริกไทยป่นนะครับ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะเพราะน้ำโค้กมันหวาน
ไม่ต้องใช้น้ำตาลนะครับผมเพราะว่าน้ำโค้กมันจะมีความหวานอยู่แล้วนะครับอันนี้ตั้งไฟได้เลยใช่ไหมแม่นี่
อืม
หืม
ตั้งได้เลย
อ่า
อ่ะเอาไว้นั้นใส่
อะไรอ่ะ อ่า
ใส่น้ำมันหอย
ใส่ซอสหอยนางรมสองช้อนนะครับผม
หนึ่ง
สองทัพพีแบบนี้เลยครับผม หนึ่งสอง
สอง
อ่า ในส่วนของอ่าซอสหอยนางรมนะครับ น้ำปลานะครับ ประมาณหนึ่งช้อนนะ
จอดกึ่งกึ่ง
ประมาณช้อนครึ่งนะครับผมขอไปครับช้อนครึ่งนะครับ ในส่วนของน้ำปลานะครับ ต่อไปซีอิ๊วขาวนะครับใส่เท่าไรไหม
สองโจร
สองช้อนนะครับ เพราะว่าซีอิ๊วขาวนี่มันมันจะมีกลิ่นหอมถั่วเหลืองนิดหน่อยนะครับผมมันความเค็มมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมันจะไปตัดกับความหวานของน้ำโค้กเองนะครับ
โอ้ตอนนี้
อ่ะพอครับผมประมาณนี้นะครับ เครื่องปรุงครับ
เคย
ครับผมต่อไปไก่นะครับ ใส่ทั้งตัวเลยครับผมเนื้อไก่นะครับผม
ไม่รู้หม้อใหญ่ว่าเคยไหม
อืม อ่าในส่วนของเนื้อไก่นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของน้ำโค้กนะครับผม หวานกันเลยทีเดียวครับผม อันนี้น้ำตาลไม่ต้องใช้นะแม่นะ
ไม่ต้องใจโคกนี่มันหวาน
โค้กมันหวานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราใส่โค้กท่วมเลยนะครับ อันนี้ต้องต้มให้น้ำน้ำโค้กเองเลยไหม
เราไม่พอน้ำสุกตำ บวช
คลุกคลิกพอนะ
อืมใส่ผงบวช
ต้มต้มต้มเอาพอคลุกคลิกนะครับผม
ใส่ผงบวช
อืม
ต้องใส่อีกอันจริงไหม
อ่า
ใส่สองขวด
ต้องใช้อีกขวดนะครับผมใช้ขวดละขวดละลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมใช้ประมาณสองขวดนะครับผมต้องให้ท่วมนะ
อืม
มันจะได้ซึมๆเข้าไปนะครับและและเดี๋ยว ทำน้ำจิ้มนะทำน้ำจิ้มไหมไหม
ทำ
เดี๋ยวต้องทำน้ำจิ้มนะครับผมมีผักชียัง
มีนะ
อืมมีผักชีนะครับเอาไปทำน้ำจิ้ม ใส่ลงไปแบบนี้เลย ตัวใหญ่นะ
อืม
ไก่พันธุ์อันนี้มันน่าจะสุกง่ายนะครับผม
ชั่วโมงเดียว
กะประมาณไว้ว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมใส่ไปมัดเลยกันเลย อ่าก็ยังไม่จมเท่าไหร่นะครับผม
ได้เลยได้เลย
ได้เลยนะครับประมาณนี้ครับ ครับผม เปิดเตาแก๊สเลยครับอืม ใช้เวลาตุ๋นอยู่อย่างนี้ครับผม
มาชั่วโมง
ตุ๋นตุ๋นตุ๋นไปเลยครับผมเดี๋ยวต้องหาฝาปิดสักหน่อยครับผม น่าจะต้องหาฝาปิดนิดนึงนะ
อืม
ดูดูทรงแล้ววันนี้น่ากินมากครับผมเดี๋ยวทำน้ำจิ้มนะครับผมทำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับผมน่าจะอร่อยอยู่ครับ อ่ะ หลังจากขั้นตอนนี้ครับผมก็ต้องรอให้ไฟทำงานนะครับ
เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูเรื่อยๆนะครับ ครับผมหลังจากที่ผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ไหมนะ ประมาณสิบห้านาทีนะครับผมแม่ผมก็กลับด้านนะครับสังเกตว่าหนังหนังมันแบบเริ่ม แตกออกจากกันแล้วนะครับผม มันกำลังจะสุกแล้วครับผมแต่เราต้องการให้มันเปื่อยนุ่มเลยนะครับผมก็ ตุ๋นไปยาวๆครับผมต้มไปยาวๆนะครับผมต้มไฟกลางนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม ครับผมหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ นี่เลยครับไก่ต้มน้ำโค้กนะครับ
เปื่อยเลย
ดูดูดูนะครับเดือดปุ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 ดเลยนะครับนัง เดือดปุดปุดเลยนะครับผม อืม น่ากินมากครับผมเดี๋ยวทำน้ำจิ้มให้เด็ดๆสักนิดนะครับผม เดี๋ยวทำน้ำจิ้มให้ดีๆนะครับผม อันนี้ครับละเอียดข้างๆหม้อ
กรับโคก
อ๋อครับน้ำโค้กนะครับผม ข้างๆหม้อที่ท่านเห็นเนี่ยครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่ ได้เลยนะครับผมตอนที่สุกดีเลยนะครับผม เสร็จแล้วครับผมผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับผมไก่ต้มน้ำโค้กนะครับ
เปื่อย เปื่อยยุ่ย
ครับผมมาทำน้ำจิ้มครับผมมีได้มั้งไหมน้ำจิ้มนี่
น้ำจิ้มมีไอ้โลเปสมีไอ้ หัวเทียมแล้วก็มีต้น ผักชี
พริก
รากผักชี
กระเทียมต้นหอมผักชีรากผักชีนะครับผมนึง
ต้น ต้นนอกไม่ใช่ใช่ผักชีใช่
อ๋อต้นหอมไม่ใส่นะครับใส่ผักชีนะครับกับรากมันนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปปรุงในถ้วยอีกทีนึงครับผม ในนี้ก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของน้ำจิ้มนะครับ อืม เติมน้ำมะนาวครับผมวันนี้ใช้น้ำมะนาวขวดอีกแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็มาเติม เติมซีอิ๊วนะครับน้ำปลานะครับผม
น้ำปลา
นี่เลยครับ ซีอิ๊วหรือว่าน้ำปลานะครับ อืม ถึงได้แล้วไหมนี่
น้ำตาลแดง
โอเคครับเดี๋ยวน้ำตาลปี๊บนะครับผม
น้ำตาลปี๊บ
อ๋อ
กัน
น้ำตาล
น้ำตาลทรายก่อน
น้ำตาลทรายด้วยนะครับผม น้ำตาลทราย
แบบรถไปหน้าต้นไอ้มุงว่าต้นไปหน้าตัวเดียว
อ่าครับผมประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวต่อไปก็ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
เอาน้ำตาล
มาครับผมสวัสดีอีกครั้งครับผมกับไก่ต้มน้ำโค้กนะครับผม
อร่อยมากๆเลย
เนื้อเปื่อยดีมากๆครับผม เปื่อยแบบ สุดยอดนะครับผม
อร่อยน้ำข้องก็อร่อยนี่ไม่กินน้ำซุปกล้อง
อันนี้ขนาดตุ๋นแค่ประมาณ ตุ๋นแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับผม น้ำซุปมันก็อร่อยนะครับมันแห้งแห้งหมดเลยนะครับผมไม่ได้เติมเลยเลยนะแม่นะ
ไม่ได้เติมได้ร่อย
น้ำเลยก็ไม่ได้เติมนะ
อืม ร่อยร่อย
น้ำน้ำโค้กมันลดเหลือประมาณนั้นจริงๆครับผม น้ำมันจะออกหวานๆนะครับ
หวาน
ส่วนตัวที่ผมชิมเมื่อกี้นิดนึงนะครับมัน มันกินคล้ายๆไอ้พะโล้ครับผมกินคล้ายๆน้ำพะโล้ครับผม
อืมกินไง
กินคล้ายๆน้ำพะโล้นะครับ
อร่อยไหม
เปื่อยเปื่อยดีนะครับผม
หวาน กลมกลมดีรสจัด
หนังแตกหมดเลยครับผม
อืม
มากินด้วยกันครับผมไก่ต้ม
ไก่ต้มโค้ก
ไก่ต้มโค้กครับผมมากินด้วยกันครับผม
อร่อย
เนื้อสุกหมดทั้งด้านนอกด้านในครับผม
นิ่มปึ๊ดเลย
เปื่อยดีมากๆครับผม
น้ำซุปกองมันก็อร่อย
น้ำซุปอันนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะครับเหมือนที่เห็นในคลิปเลยนะครับผมก็มีหอม มี หอมไม่ได้ใส่นะครับเมื่อกี้รู้สึกว่ามีกระเทียมนะครับผม
นึกว่าเตรียมเลย
มีกระเทียมแล้วก็มี
ซอสมีน้ำซีอิ๊ว
รากผักชีมีซอสนะครับซีอิ๊วประมาณนั้นครับผมน้ำตาลก็ไม่ได้ใส่นะครับผมเพราะว่านี่ขนาดไม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับแบบ น้ำซุปมันก็หวานหวานจริงๆครับผม
ว่าง
ใส่น้ำโค้กไปสองขวดก็ประมาณ สามลิตรครับผม
หวานมากๆนิ่มดีไหม
นะ นิ่มกินเลยขี้ขี้เลย ขี้เนื้อเลย
อืม
อืม
อืม นี่
นิ่มมากๆครับผม
อืม ปนี้ไปเลย อืม
อืม นิ่มมากๆครับผม ใครเคยกินบ้างครับผมหรือว่าใครยังไม่ได้ ลองกินนะครับผมลองไปทำตามมันได้ครับผมไม่ยากนะครับผม แต่ถ้า ให้เปื่อยให้ดีนะครับต้มกับถ่านนะครับแต่ว่ามันก็ใช้เวลานานกว่าเตาแก๊สนะครับผม
นี่เปื่อยดีนะ
อันนี้ก็เปื่อยดีเปื่อยดีเหมือนกันครับผม
เว้ยเอง
เปื่อยเลยเนาะ
อืม
เปื่อยจนแบบกระดูกหลุดเนื้อหลุดเลยครับผม นั่นเลยครับผม กระดูกหลุดออกมาแล้วครับผม
เปื่อยรุดเลย
น้ำ
อืม
อันนี้ขนาดแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับผมไม่ถึงชั่วโมงครึ่งเลยครับนะครับ กระดูกกับเนื้อหลุดออกมาเป็นคนละชิ้นกันเลยนะครับ
เปื่อยเลย กินร่อย
คุณแล้วก็กำลังกัน
เอาไหมบิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนนะ กลองแต่ไม่เห็น ตรงนั้นก็เลย
เปื่อยไม่รู้จับตรงไหนดี
หนังมันแตกออกหมดเลยนะครับผม
เราไปตำเลยพี่น้องอร่อย
ลองไปทำดูนะครับผมอร่อยดีครับผม
อร่อยน้ำซุปกล้องก็อร่อย ลองไปตำเลย
ต้มเป็นชิ้นได้ไหมต้มเป็นชิ้นงั้นน่า
ได้ได้
น่าอร่อยเหมือนกันนะ
ได้จริงๆปะ
สำหรับใครที่แบบอยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์อยู่อะไรนะครับแบบ อยู่คนเดียวนะครับต้มเป็นชิ้นนะครับ ก็รสชาติเหมือนกันนะครับผม
น้อง
อยู่คนเดียวต้มน่องต้มมาหน้าอกแล้วก็ปีกนะครับก็พอแล้วครับผม
พี่
พอกินแล้วนะครับ ใช้น้ำโค้กประมาณขวด ขวด ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับผมขวดหนึ่งลิตรครับก็พอแล้วครับผม แต่อันนี้แบบน้ำโค้กสองขวดก็แบบยังไม่ท่วมตัวไก่นะครับวันนี้ ใช้หม้อใหญ่ด้วยนะครับผมแต่ไก่ก็ตัวเต็มหม้ออยู่นะครับ
ร่อยพี่น้องก็อิ่มนะ
มากินด้วยกันครับผม ไก่ต้มน้ำโค้กครับ
อิ่มเลยเลยวะ
ครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับคลิปไก่ต้มน้ำโค้กนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ